สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติญาติฝากขายนะคะ EP นี้ EP ที่ 217 นะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่ 1 ถั่ว 5 ข้อนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เก่าๆ เปิดให้พี่ๆ200 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะคะ กุเก่านะคะ รายการที่ 3 พระรูปหล่อ รุ่นแรก หลวงพ่อทบนะคะ วัดเขาชนแดน มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่ 4 เหรียญหล่อพระนางสุนทรีนะคะ วัดสุทัศน์นะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่ 5 เหรียญหล่อ หลวงพ่อทานะคะ รุ่นแรก จังหวัดนครปฐมนะคะ รายการที่ 6 พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะคะ เก่าๆ รายการที่7พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้ง สวยๆเก่าๆนะคะ รายการที่8พระซุ้มยอ เนื้อดำนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ รายการที่9ปลัดขิกไม้แกะเก่านะคะ ไม่รู้ที่ รายการที่10เหรียญหล่อ หลวงพ่อไปนะคะ พิมพ์เล็ก ปี2478นะคะ รายการที่11เหรียญหล่อ หลวงปู่บุญนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่12รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ รายการที่13หลวงปู่ทวดพระเนื้อว่านนะคะ พิมพ์ใหญ่ ออกวัดปี97นะคะ รายการที่14พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ รายการที่15พระงบน้ำอ้อยพิมพ์เล็ก เนื้อตะกั่วเก่านะคะ หลวงปู่เนียมนะคะ รายการที่16พระหล่อ หลวงปู่สุขนะคะ เนื้อฝาบาทนะคะ รายการที่17เหรียญหล่อ วัดระฆังนะคะ รายการที่18พระลีลาเม็ดขนุนพิมพ์ใหญ่นะคะ กุวัดทุ่งเศรษฐี รายการที่19พระนางพญา พิมพ์สังคตินะคะ เนื้อดำผสม แดงนะคะ รายการที่20หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่ 21 พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะคะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อแซมนะคะ วัดตากล้อง จังหวัดภูเก็ตนะคะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงพ่อจงเก่าๆนะคะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อแผ่วนะคะ รุ่นแรก รายการที่ 25 พระบูชา นั่งปางสมาธินะคะ เก่าไม่รู้ที่นะคะ รายการที่ 26 พระรูปหล่อ หลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวง พิมพ์ฐานสูงนะคะ รายการที่ 27 พระซุ้มกอดำ พิมพ์ไม่มีกนกนะคะ รายการที่ 28 รูปหล่อเต่า โบราณหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ รายการที่ 29 พระปิดตาเนื้อผงจุ่มรัก หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่ 30 พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ครุฑนะคะ รายการที่ 31 พระบูชาหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลาน รายการที่ 32 ล็อกเก็ต หน้าทองไอ้ไข่นะคะ ปี 63 พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 เปิดรายการองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ